การสร้างทีมงานที่ดี ซึ่งเป็นรายวิชาที่มุ่งพัฒนาความรู้ความสามารถในด้านการบริหารการศึกษาครับ โดยผมจะเป็นผู้พาท่านเรียนรู้ในรายวิชานี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ รายวิชานี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องความสำคัญ คุณลักษณะ ปัจจัยความสำเร็จขององค์กร เทคนิคการสร้างทีมงานที่มีประสิทธิผล กลยุทธ์ในการสร้างทีมงาน อธิบายถึงการสร้างความผูกพันกับทีมงาน และภาวะผู้นำกับทีมงาน โดยมีเนื้อหาทั้งหมด 5 ตอนด้วยกัน ดังนี้ครับ ตอนที่ 1 ทีมงาน ปัจจัยความสำเร็จขององค์กร ตอนที่ 2 การสร้างทีมงานที่มีประสิทธิผล ตอนที่ 3 กลยุทธ์ในการสร้างทีมงาน ตอนที่ 4 การสร้างความผูกพันกับทีมงาน ตอนที่ 5 ภาวะผู้นำกับทีมงาน ทีมงานนั้นมีความหมายมากกว่ากลุ่มคนที่มารวมกันเฉยๆ เพราะทีมงานจะรวมความถึงความเป็นผู้นำกลุ่ม กระบวนการตัดสินใจของกลุ่ม การใช้ทรัพยากรของกลุ่มให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการผสมผสานสมาชิกของกลุ่ม ซึ่งจะมีผลต่อการทำงานร่วมกัน เป้าหมายของการสร้างทีมงานจึงเป็นการสร้างทีมงานที่มีการทำงานอย่างมีชีวิตชีวา แทนที่จะเป็นเหมือนเครื่องจักร และมีการประสานการทำงานของสมาชิกทุกคนในทีม ให้มุ่งสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ร่วมกัน ดังนั้นการทำงานเป็นทีม หมายถึงการร่วมกันทำงานของสมาชิกที่มากกว่าหนึ่งคน โดยที่สมาชิกทุกคนนั้นจะต้องมีเป้าหมายเดียวกัน จะทำอะไรแล้วทุกคนต้องยอมรับร่วมกัน มีการวางแผนการทำงานร่วมกัน โดยสรุปความแตกต่างระหว่างทีมและทีมงานคือ ทีมเป็นกลุ่มคนที่ทำงานร่วมกันเพื่อปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายสำหรับทีมงานมีความหมายมากกว่ากลุ่มคนที่มาทำงานร่วมกัน มีความสัมพันธ์กันค่อนข้างใกล้ชิด ซึ่งประกอบไปด้วยเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า ซึ่งประกอบไปด้วยมีเหตุผลที่มาทำงานร่วมกัน และมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความสามารถ